เอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมีมาร์ทอีกเช่นเคยนะเรามากับเกม Minecraft นั่นเองนะทุกคนนะนี่เลยนะครับสวนสัตว์ของเรานั่นเองนะทุกคนนะวันนี้นะครับผมจะมาทำการสร้างเอ่อเล้าแกะนะฮะเออเราเป็นเด็กเลี้ยงแกะกันหน่อยครับวันนี้คือผมนะครับได้ทำการพรวนดินตรงนี้ไว้แล้วนะฮะเป็นไงแบบหน้าดินแบบเรียบเลย เฮ้ยน้ำแมนมันขโมยดินเหรอ เออเนี่ยพรวนดินไว้แล้วครับปักเลยว่าพื้นที่นะครับเหมาะแก่การเลี้ยงแกะมากนะครับตรงนี้นะครับเป็นแบบข้างสวนสัตว์ของเราเลยนะนี่ เป็นไงเป็นแบบทุ่งโล่งอ่ะเออทุ่งโล่ง มาเดี๋ยวผมทำการล้อมรั้วก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราแบบ ค่อยๆสร้างกันไปเนาะทุกคน เฮ้ย creeper โอ้ยมาจากไหนเนี่ยแต่มันก็ระเบิดใส่กรงกูอีกไอ้นี่ดื้อนะนี่ซนนะ อ่าเรียบร้อยทุกคนเราสร้างกรงเสร็จแล้วเป็นไงโอ้โห โคตรใหญ่เลยแล้วแกะเรา เป็นรูปอะไรวะน่ะ รูปอะไรอะไดโนเสาร์ เฮ้ยมองทางนี้เป็นประเทศไทยนะ จินตนาการล้ำเลิศผมว่าจะทำไอ้ตรงสูงๆเนี่ย ให้มันเป็นหินนะครับเออมันจะได้ดูแบบมีมิตินิดนึงนะ ก็เจาะรูครับทำน้ำแล้วกูถมทำไม <laughs> ถมแล้วก็เจาะเออดีว่ะ อ่า อืม อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ จริงๆกรงแกะมันก็ประมาณนี้ป่ะทุกคนไม่มีอะไรมากนะ ผมวางซากุระก่อนเดี๋ยวมันไม่เข้าธีมสวนสัตว์เรา เรามันสวนสัตว์ซากุระทุกคนมันจะไม่มีซากุระได้ไงใช่ เออ ผมจะปลูกต้นซากุระตรงนี้นะครับแต่รู้สึกว่าตรงนี้มันปลูกไม่ขึ้น เดี๋ยวเราจะทำการสร้างเอ่อ สร้างต้นซากุระขึ้นมาเลย อ่าสูงประมาณนี้ มีกิ่งออกมา ปึ๊บ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ใส่ใบครับใส่ใบ <laughs> เป็นซากุระที่แปลกมากต้นนี้ เฮ้ยแต่มันก็สวยอยู่แหละ เออ ประมาณนี้ดิวะ อย่างสวยอย่างตึงผมขอติดไฟก่อนละกัน เย็ดเคดูดิ ยังงามทุกคนดู เฮ้ยสวยจริงว่ะทุกคน สุดยอดเลยกรงแกะของเรา ขออนุญาตเติมอันนี้กันดีกว่าเนี่ยมันไม่ค่อยแบบเป็นซากุระเท่าไหร่ <laughs> คือมันปลูกซากุระไม่ขึ้นจริงๆนะผมลองแล้วนะผมก็เลยต้องสร้างแบบนี้ไง อ้าวตรงนี้ขึ้นว่ะ ต้องใกล้น้ำเหรอโอ้ยตรงนี้ยังสวย ดูดิ ดูต้นที่เราทำดิ เออต้นนี้สวยจัดเลยทุกคน เย้ เป็นไงล่ะต้นซากุระ อุ้ยสวยว่ะเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปกรงแกะสวยกว่ากรงอื่นอีกแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตเสกแกะนะฮะปล่อยไข่แกะลงไปตื้บ ตื้บตื้บตื้บ แกะต้องเยอะหน่อยนิดนึง มันอุดมสมบูรณ์นะครับ อุ้ยแกะดำ ต้องแกะดำมาจากไหนครับเนี่ย นี่แกะเทายังมา <laughs> เย้เรามีแกะแล้วครับนี่คือกรงแกะฟาร์มแกะของเรา เฮ้ยผมต้องทำแกะชมพูด้วยดิวะ เออ อยู่ที่นี่ทั้งทีใช่ไหม คือแบบเราอยู่ในซากุระไงก็ต้องมีแกะสีชมพูปะ เนี่ย เนี่ย เป็นยังไงเรา signature signature ของสวนสัตว์เรานะฮะซากุระ อืมขอสีนี้ด้วยเนี่ยชมพูเข้มเนี่ย มาเจนต้า ตืบ ตืบ นี่เลยนะฮะกรงแกะ <laughs> แกะประหลาดแกะชมพู เฮ้ยแต่มันสวยอยู่ เอาแกะขาวด้วยนะเพิ่มไป เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนาะวิธีการสร้างกรงแกะของเรานะครับในสวนสัตว์ของเราเนาะเออมีฟาร์มแกะเออประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวครั้งหน้านะครับหรือว่าคลิปหน้านะครับอยากให้ผมสร้างฟาร์มอะไรอีกเนี่ยก็บอกผมได้นะครับแต่ผมคิดไว้แล้วอาจจะเป็นฟาร์มวัวนะเอออาจจะเป็นฟาร์มวัว เอาเป็นว่ารอลุ้นรอติดตามกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย see you ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบาย